สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมครูพรเทพ พัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับ ไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษาซ่อมแซมแก้ไข หรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเอง มารับชมขั้นตอนในการตรวจสอบและเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องรถจักรยานยนต์ HONDA GROM นะครับ รถคันนี้นะครับเป็นรถของนักศึกษาแผนกอื่นนะครับเขามาไหว้วานให้ครูเนี่ยนะครับช่วยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับโดยทางเจ้าของรถเนี่ยซื้อน้ำมันเครื่องมาเองนะครับ นะครับก็เป็น Shell Advance นะครับ เบอร์น้ำมันเครื่องคือ 10W40 ตัวนี้เป็นน้ำมันเครื่องแบบ multigrade นะครับ ปริมาณก็คือ1ลิตร ในคลิปนี้นะครับผู้ปฏิบัติงานนะครับก็เป็นอลงกรณ์นะครับเดี๋ยวครูจะบอกขั้นตอนนะครับแล้วอลงกรณ์เขาก็จะปฏิบัติงานตามนั้นนะครับ รถคันนี้นะครับนะเวลาเราตรวจสอบน้ำมันเครื่องนะครับมันจะมีกระจกตาแมวอยู่ตรงนี้นะครับนี่นะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูจะให้พี่ทองสุขเนี่ยเขาตั้งรถให้ตรงนะครับแล้วก็ให้อลงกรณ์ตรวจสอบว่า ปริมาณน้ำมันเครื่องมันอยู่ตามขีดระดับไหมสีน้ำมันเครื่องมันเป็นอย่างไรนะครับ พี่ทองสุขตั้งตรงเลย แล้วอลงกรณ์แจ้งครูมา
ปริมาณอยู่ขีดด้านบนครับ
ปริมาณอยู่ที่ขีดด้านบน
น้ำมันเครื่องก็สีดำ
สีน้ำมันเครื่องดำเดี๋ยวครูขยับไปใกล้ๆหน่อยนะครับเอานิ้วชี้หน่อยครับตรงช่อง โอเคนะในคลิปอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับแต่คือจะมีช่องตรวจเช็คเป็นตาแมวนะครับ ครูขยับกลับมา พี่ทองสุขตั้งรถคืนอย่างเก่า ทีนี้เดี๋ยวเราจะทำการถ่ายนะครับก็เหมือนเดิมครับทำความสะอาดนะครับฝาปิดช่องเติมกับตรงรูถ่ายครับ ใช้ผ้าใช้แปรงสีฟันเก่าใช้แปรงทาสีอะไรก็ได้นะครับเช็ดทำความสะอาด นะซึ่งก่อนหน้านี้อลงกรณ์เขาเช็ดทำความสะอาดล่วงหน้าไปแล้วนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมจะบอกว่าทำไมเช็ดแค่2ทีแล้วถ่ายเลยนะครับ จากนั้นก็เปิดฝาปิดช่องเติม นะครับ ทีนี้นะครับรุ่นนี้นะครับเนื่องจากว่ามันเป็นช่องกระจกตาแมวนะครับ ตรงก้านวัดจะไม่มีก้านนะครับนะครับมันจะเป็นแค่ฝาปิด โอเคนะครับจากนั้นนะครับเราจะทำการนะครับคลายน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องนะก็คล้ายๆกับตระกูลเวฟทั่วๆไป คลายครับ ถ้าท่านผู้ชมไปทำเองนะครับสิ่งที่ครูห่วงก็คือตอนท่านคลายผิดทิศทางนะครับ อันนี้คือเขาคลายถูกแล้วถ้าท่านผู้ชมถามว่าทำไมแค่อลงกรเอามือไปแล้วมันออกเลยคือเขาคลายไปล่วงหน้าก่อนแล้วนะครับ ระหว่างที่เรารอน้ำมันเครื่องมันไหลนะครับก็ตรวจสอบอะไรไปพลางๆครับ แหวนรองหรือปะเก็น สภาพเหลี่ยมของน็อตถ่ายเหลี่ยมมันเสียไหม เกลียวน็อตถ่ายมันผิดปกติไหมนะครับโอลิงฝาปิดช่องเติมโอลิงมันมีไหมโอลิงมันแข็งหรือเปล่านะครับ อย่าเพิ่งเอียงปล่อยไปก่อนนะครับ เมื่อเช้าครูถ่ายน้ำมันเครื่องไป2คันนะครับคือเวฟ 110i LED กับ Spark 115i แต่ในคลิปนั้นน่ะนะครับรถ2คันนั้นน่ะมันมีขาตั้งคู่ นะซึ่งครูก็อธิบายไปเกือบทุกคลิปในการถ่ายน้ำมันเครื่องว่า ถ้าในกรณีเราไปจ้างเขาถ่ายเนี่ยเดี๋ยวครูจะให้ดูจากคันนี้นะ คันนี้มันไม่มีขาตั้งคู่แล้วสมมุตินะครับไปที่ร้านอลงกรณ์ทำงานอยู่คนเดียวเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็คือเดี๋ยวพอน้ำมันเครื่องมันหยุดไหลปั๊บช่างก็จะทำไมเลยครับ เอาน็อตถ่ายใช่ป่ะครับใส่แล้วขันกลับเลย แต่ครูบอกแล้วว่าถ้าเราทำเองนะครับเราควรจะทำไมครับ เอียงรถ นะเดี๋ยวจะพิสูจน์ให้ดู ในกรณีถ้าเกิดรถคันนั้นมีสตาร์ทเท้าท่านก็ควรจะสตาร์ทเท้าเพื่อให้น้ำมันเครื่องที่มันค้างอยู่ตามจุดต่างๆให้มันเหวี่ยงออกมานะครับเราต้องการเอาน้ำมันเก่าออกให้มากที่สุดแล้วแทนที่ด้วยน้ำมันเครื่องใหม่ แต่คันนี้มีสตาร์ทเท้าไหมครับ ไม่มีนะเพราะนั้นไม่มีก็คือทำได้แค่อะไรครับเอียงรถตะแคงรถนะครับ คงไม่ถึงกับขั้นต้องเอาลมไปเป่านะฮะเดี๋ยวเราดูนะตอนนี้มันยังหยดหยดอยู่เดี๋ยวครูเข้าไปใกล้ๆ ยังเห็นน้ำมันหยดเป็นสายๆอยู่หน่อยนึงนะครับ ในระหว่างที่เรารอให้น้ำมันมันหยุดนะครับครูอธิบายล่วงหน้านะครับเนื่องจากเจ้าของรถเนี่ยเขาซื้อน้ำมันเครื่องมาเป็นขวดขนาด1ลิตร แต่ตามสเปคเขาให้เติมแค่ 0.9 ก็คือ 900 ซีซี เพราะฉะนั้นครูก็ให้นักศึกษาเนี่ยนะครับเขาเทแยกออกมาแล้วนะครับท่านเห็นขวดยาเล็กๆไหมครับ ให้เขาเทแยกมาแล้วนะ100ก็จะเหลือน้ำมันเครื่องอยู่ในกระป๋องเชลสีน้ำเงินน่ะหรือสีฟ้าเนี่ยเท่าไหร่ครับ
900
900นะเพราะนั้นเดี๋ยวตอนเติมเนี่ยจะเติมเข้าไปก็คือ900 ซีซี ส่วนสเปคค่าแรงขันเดี๋ยวจะใช้ค่าแรงขัน17ฟุตปอนด์ นะครับ17ฟุตปอนด์ ถ้าสังเกตนะครับตอนนี้น้ำมันจะเริ่มมาหยดทีละหยดใช่ป่ะครับหยดนะไม่ได้ไหลเป็นสายเป็นเส้นนะเริ่มหยด น้ำมันหยดนะครับทีนี้อย่างที่ครูแจ้งไปว่า ถ้าเราทำเองให้เราทำไมครับ เอียงรถเดี๋ยวเอากระป๋องหลบนิดนึง พี่ทองสุกอลงกรช่วยเอียงครับเดี๋ยวรถเขาล้มครับดูนะเนี่ยนะแค่พี่ทองสุกเอียงมาปุ๊บเห็นไหมครับ เนี่ยโอ้น้ำมันไหลออกมาอีกเยอะเลย เอียงมาเยอะๆเลยพี่
ครับยังไม่ครบ
ถ้าล้มมาก็ทับอลงกรไปเองนะครับ รถเขาไม่เสียหายนะครับครูก็หยอกลูกศิษย์ครูเห็นไหมฮะถ้าท่านสังเกตเห็นไหมครับพอเราเอียงปุ๊บน้ำมันเก่าที่มันค้างมันจะไหลออกมานะครับ คือตรงนี้คือครูก็ไม่ได้มีปัญหากับร้านซ่อมเขานะครับเพียงแต่บอกว่าบางคนเขาบอกว่า มันเสียเวลาเขาจะต้องไปทำอย่างอื่น แต่ถ้าเกิดเราทำเองนะครับทำอย่างที่ครูแนะนำเนี่ย น้ำมันเครื่องเก่ามันจะได้ออกมาได้มากที่สุดและจะถูกแทนที่ด้วยน้ำมันเครื่องใหม่ เห็นไหมยังไหลอยู่เลยนะครับ เวลาเราเอียงถ้าเราทำคนเดียวเราระวังนะครับมันเลยอ่างถ่ายนะครับมันจะหกเลอะเทอะก็ดูด้วย เอียงคืนกลับไปครับพี่ให้ขาตั้งลงพื้นเหมือนเดิมก่อน ไม่มีน้ำมันหยดเลยใช่ป่ะครับไม่มีเลยนะชัดเจนนะครับท่านผู้ชมก็เห็นนะ ทีนี้พี่ทองสุขลองเอียงกลับมาใหม่ดูดิยังมีค้างอยู่อีกไหม เนี่ยเห็นไหมครับยังมีไหลออกมาเห็นไหมฮะนั่นๆเห็นไหมครับไหลมาอีกละเห็นไหม ทำอย่างเงี้ยนะครับทำไปนะครับเพื่อลดเราในห้องเครื่องน้ำมันที่สกปรกจะได้ออกไปได้มากที่สุดนะครับ ถ้ารถใหญ่ก็ทำลำบากหน่อยนะครับรถเล็กๆก็ไม่เท่าไหร่นะเพราะน้ำหนักรถมันไม่เยอะ โอเคครับ ทีนี้เมื่อเราพอใจนะครับเราคิดว่าโอเคละน้ำมันออกมาเยอะที่สุดเป็นที่พอใจก็ทำอะไรครับ
ครับ
ก่อนจะใส่น็อตกลับ
ไปล้างทำความสะอาด
อ้าวล้างแล้วล้างทำความสะอาดแล้วก่อนจะใส่น็อตกลับทำอะไรครับ
ซับน้ำมันครับซับน้ำมัน
เอาผ้าแห้งสะอาดไปทำไมครับ
ครับซับน้ำมัน
ไปเช็ดตรงรูถ่ายไปซับน้ำมันก็ได้ไปเช็ดแล้วก็ตรวจสอบว่า ตรงรูถ่ายเนี่ยมันมีรอยร้าวรอยแตกมีคราบน้ำมันอะไรเก่าอยู่ไหมนะครับ ถ้าช่างเขาขันมาด้วยประแจปอนได้ค่าที่ถูกต้องโดยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีปัญหานะครับ มีรอยร้าวรอยแตกไหมไม่มี
ไม่มีครับผม
ในคลิปนี้เราไม่ได้เปลี่ยนแหวนหรือประเก็นให้นะครับเราจะใช้แหวนหรือประเก็นตัวเก่าน็อตเก่า เช็ดทำความสะอาดน็อตครับน็อตถ่าย เมื่อเช็ดทำความสะอาดเป็นที่พอใจเรียบร้อยแล้วก็ทำไมครับ เอาน็อตไปใส่ทีนี้เวลาไปใส่อ่างน้ำมันมันอยู่ข้างล่างถูกไหมครับถ้าเราจับไม่ดีน็อตก็ทำไมครับ หล่นตุ๋มลงไปในอ่างก็ต้องไปงมขึ้นมามือไม้ก็เลอะใช่ป่ะครับน้ำมันก็หยดก็ต้องระวัง ถ้ามั่นใจว่าไม่มีน้ำมันหยดแล้วเราก็เอาอ่างน้ำมันถ่ายน้ำมันออกไปก็ได้นะครับ หมุนเข้าเกลียวด้วยมือเสร็จ ก็ใช้ประแจปอนนะครับที่ปุ้ยเขาตั้งไว้ให้อลงกรณ์ละ นะครับ17 ฟุตปอนด์ ค่อยๆดึงนะครับคลิกก็หยุด คลิกไปแล้วนะครับแล้วก็ทวนอีกทีหนึ่ง โอเคนะ ได้ค่าตามมาตรฐานนะครับ17ก็ได้18ฟุตปอนด์ก็ได้ประมาณนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับทำอะไรต่อครับ
เติมน้ำมัน
ฮะ
เช็ด
เช็ดก่อนครับ เพื่อว่าหลังจากเติมน้ำมันแล้วนำรถไปใช้งานแล้วจะได้ตรวจสอบว่ามีการซึมการรั่วตรงจุดที่เราถ่ายไหมนะครับ เช็ดละแห้งละ จากนั้นก็ทำไมครับ
เติมน้ำมันเครื่อง
เติมน้ำมันเครื่อง ปริมาณที่เติมเท่าไหร่ครับ
900ครับ900
900 ซีซีนะครับ ครูไม่ได้มีส่วนได้เสียกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับอันนี้คือเจ้าของเขามั่นใจเขาซื้อมาเองนะครับค่อยๆเทครับเดี๋ยวมัน หกออกมาครับ เพราะนั้นถ้าเกิดว่าเราไปจ้างร้านเขาทำนะครับก็อย่างที่ครูเคยบอกไปเริ่มต้นก็เท่าไหร่ค่าแรงถ่าย20 บาท ครูไม่ได้บอกทุกร้าน20นะร้านพี่ปุ้ยนี่ดังมากเลยครับ50 บาท ร้านลุงทองสุกโนเนมครับ20 บาทลุงทองสุกกูก็เอาแล้วใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเนี่ย น้ำมันเครื่องเก่าก็ทำไมครับไปเทใส่ถังเต็มถัง200 ลิตร220 ลิตรก็ได้แล้วประมาณเกือบ 2,000 ใช่ไหมครับ กระป๋องน้ำมันเครื่องเก่าทำอะไรครับ พลาสติกชั่งกิโลขายเป็นพลาสติกรวม ซื้อน้ำมันเครื่องที่ร้านเปิดขวด1 ลิตรแต่ร้านใส่เข้าไปเท่าไหร่ครับ900เหลือเท่าไหร่ครับ100ร้านคืนไหมครับ ไม่คืนร้านก็ไปเทใส่กระป๋องแยกเอาไว้ใช่ไหมตัวนี้เป็น Shell Advance เกรดนี้ก็แยกไว้ หลายๆคันเข้าก็ทำไมครับ ได้น้ำมันเครื่องเปลี่ยนฟรีคันหนึ่ง
เต็มเลย
โอเคนะครับเช็ดทำความสะอาด เช็ดที่ช่องเติมครับเช็ดที่ฝาปิดแล้วก็ปิด อันนี้เราไม่ได้เปลี่ยนไส้กรองนะครับนะคือเขาให้เปลี่ยนแค่น้ำมันเครื่องอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมจะสงสัยทำไมไม่เปลี่ยนไส้กรองอะไรด้วยนะครับ แล้วก็เช็ดอีกทีนึง โอเคครับ ก็จะมีลำดับขั้นตอนอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับการตรวจสอบและเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องรถจักรยานยนต์ HONDA GROM HONDA GROM อะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ขอขอบคุณท่านนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบ ขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ